หิวยังอ่ะ
อยู่แล้วสิ
แล้วจะกินอะไรดีอ่ะพี่ไตเติ้ล
อ๋อ รู้แล้วไปทอดไข่กัน
ไอ้าย
อืม ไม่เลย
ใส่ลงไปเหรอครับ
อืม
ใส่ไป
เออเราต้องอันนี้ก่อนใส่เตรียมจะทอด
อืม
นี่นี่ค่อยๆค่อยๆทำให้อืม
เยี่ย นี่
อืม
มันจะหมดก่อนอ่ะ
อืม หมดเราใส่น้ำมันไปแล้ว อืม
เอ้ย
ทอดอ่าอ่านี่นี่นี่ตักตักตักเออค่อยๆทอดค่อยๆทอดก่อนเออจะไปพี่เติ้ล
เฮ้ยพี่ตอง
เออค่อยๆเออพี่ตอมเออค่อยๆทอดมา
แล้วตามันต้องตัดอันนี้ก่อนเหรอแล้วก็ค่อยเอาแกะ
อืม
นี่
นี่ก่อนดิช้อนละหนุ่ยเอาช้อนไปไหนอ่ะ
นี่
อืม อืม ค่ะพูดดิ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เออกินเลยเออ
กินได้เลย
กินเลย เออใครเอาเอาเอา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ